กรรชัยท้าอย่าเก่งแต่ปาก หลังมีดราม่าแฮชแท็กคลับเฮาส์โทอีกเหยียดคนอีสาน กลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นโลกออนไลน์ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว กับกระแสดราม่าแฮชแท็กคลับเฮาส์โทอีกที่มีคนกลุ่มหนึ่งเปิดห้องพูดคุยหลายห้อง อาทิ คนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริง Resident อีสาน อีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงแดก อีสานตื่นยังไอ้ขี้ข้า โดยใช้ถ้อยคำรุนแรงพูดจาเหยียดหยามชาวอีสานสารพัด อาทิเช่น พวกมันบอกคนอีสานกินเนื้อ ชอบให้ลูกไปมีผัวฝรั่ง คนอีสานผิวคล้ำ ดำแดดเพราะแบกปูน ย้อมผมสีทองครึ่งหนึ่ง สีดำครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่เจอคนอีสานก็ทำให้พวกมันไม่อยากเข้า เค เอฟ ซี อีกต่อไป ซ้ำยังมีการเหยียดไปถึงลิซ่าแบ็คพิงค์ที่เป็นคนบุรีรัมย์ว่าเนรคุณแผ่นดิน ลืมกำพืชตัวเอง ถ้าอีสานดี ลิซ่าคงไม่หนีความลำบากไปเกาหลีหรอก ล่าสุดพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้พูดผ่านรายการ ถึงคนกลุ่มนี้ว่าน้องๆท่านไหนที่ย่ำยีคนอีสานเขาแล้วอยากมาออกโหนกระแสมานะครับ ขอให้มา อย่าเก่งแต่ปาก อยากให้มาออก จะได้คุยกันสักหน่อยว่าไปด่าเขาทำไม